สวัสดีครับ ไม่ได้อัพคลิปใน YouTube นานมากนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ 19 มกราคม ปี 2567 นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงกว่านะ ที่กำลังถ่ายให้ดูอยู่นี้ก็คือ ทางไปยอดภูกานะครับ ยอดเขาภูกาคือยอดเขาที่ไกลที่สุด สูงที่สุดนะครับ ของเขาหลวงสุโขทัยนะครับ อุทยานแห่งชาติรามคำแหงนะ วันนี้ก็ไหนๆมาแล้วก็จะไปให้ถึงยอดเขาภูกานะครับ เก็บทีเดียวรูทเดียวนะครับ ขึ้นมาเมื่อเช้าตอน 7 โมงนะครับ ถึงยอดเที่ยงนิดๆนะครับ 3.7 กิโลนะครับ ระยะทางจากที่ทำการอุทยานถึงยอดเขานะครับ เป็นอะไรที่มันไม่ใช่เนินซึมนะครับ ผมเรียกว่าเนินหมาถอย เป็น 3.7 กิโลเมตรที่สุดๆจริงๆ ขึ้นชื่อลือชานะครับ ในบรรดายอดเขาทั้งหมดที่นักเดินป่านักปีนเขานะครับ ขนานนามเลยนะ ตึงแน่นอนนะ ปวดขาแน่นอน เมื่อกี้เดินไปยอดเขาพระเจดีย์นะครับ เจอหมูป่า หมูป่าแบบป่าของแท้เลย ตัวใหญ่มากนะครับ สีดำ กลัวมันเข้ามาชาร์จเหมือนกันนะครับ ผมเดินมาคนเดียวนะ คนอื่นเขากางเต็นท์แล้วก็เก็บสัมภาระ กินข้าวไข่เจียวนะครับ ข้าวไข่เจียวที่นี่จานละ 50 บาท ข้างบนนี้ฟังไม่ผิดครับ ไข่เจียวหนึ่งฟอง ไม่ผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับ หยอดน้ำปลานิดเดียว 50 บาท โค้กนะครับ โค้กกระป๋องนะครับ กระป๋องละ 40 บาท แช่เย็นเจี๊ยบ ก็ใครสนใจก็ขึ้นมากินกันได้นะครับ มีที่นี่ก็คือสามารถ one day trip ได้ ขึ้นมาถึงแล้วก็ ลงกลับได้เลยนะครับ ก็สามารถทำได้นะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ คนน้อยก็ไม่มีลูกหาบครับ ก็แบกเป้กันขึ้นมาเอง เป้และเต็นท์นะครับ สำหรับสายเดินป่ามือใหม่นะครับ ผมก็ไม่ได้ปีหนึ่งเดินครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เดินนานนะครับ แนะนำนะ เวลาขึ้นเขานะครับ ให้เอาเต็นท์นะครับ ไว้ทางด้านบนเป้นะแล้วเราเดินขึ้นนะ เพราะว่าน้ำหนักมันจะช่วยกดนะครับ เวลาเราเดินลงเขานะครับ ให้เอาเต็นท์ผูกติดไว้ข้างใต้เป้นะครับ น้ำหนักมันจะกด เราจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับ ที่พูดให้ฟังเพราะว่าผมพลาดไปแล้ว ตอนขาขึ้นมานะครับ เอาเต็นท์ไว้ข้างล่าง มันหนักกว่านะครับ ก็เลยมันชันด้วยนะครับ แล้วก็เลยล้มแปะไปถึงที พักเหนื่อย พักสักครู่นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูต่อ มาต่อคลิปกันเลยนะครับ เป็นไงครับ วิว